บทที่ ยี่สิบหก สังหารดาร์กเอลฟ์ศพแรกที่ค่อยๆล้มลงไปนอนแน่นิ่งกับพื้น เด็กหนุ่มผู้ที่สังหารพวกมันตัวแรกล้มลงไป เขายืนอยู่กลางวงล้อมของเหล่าดาร์กเอลฟ์หลายสิบตัว แม้จะเป็นเช่นนั้น แต่ว่าตัวของเขากลับคงสีหน้าของเย็นชาของตนเองเอาไว้ตลอดเวลา ท่านได้กำจัดมอนสเตอร์พลทหารลาดเต้ระวอนดาร์กเอลฟ์ท่านได้รับโบนัสบวกสามคะแนน เมื่อข้อความจากระบบแจ้งเตือนขึ้นมา เด็กหนุ่มมองมันด้วยสายตาที่เย็นชา ในขณะนั้นเองพวกดาร์กเอลฟ์ที่เหลืออยู่ นั้นได้ยกคันธนูของพวกมันขึ้นแล้วเล็งมาที่ตัวของเขาที่ยืนอยู่ตรงหน้าของพวกมัน เจ้าพวกมอนสเตอร์ไร้ค่าน้ำเสียงอันเย็นเยือกนั้นเอ่ยจากปากของเด็กหนุ่มที่ยืนอยู่ สิ้นสุดประโยคนั้นตัวของร่างของ X ที่ยืนอยู่กลางวงของพวกมันนั้นได้หายไปด้วยระยะเวลาเพียงกระพริบตาเท่านั้น พวกดาร์กเอลฟ์ที่กำลังมองหาว่าร่างของศัตรูของพวกมันนั้นหายไป เหล่าดาร์กเอลฟ์เริ่มระสำระสาย คันธนูที่ยกขึ้นมานั้นก็ต้องลดลงไปเพราะเป้าหมายที่หายไป ฉึก ฉึกฉึกเสียงนั้นดังขึ้นมาพร้อมกับเลือดสีแดงที่กระจายออกมาจากร่างของเหล่าดาร์กเอลฟ์ พวกมันพากันล้มไปทีละคนทีละคนพวกดาร์กเอลฟ์ถูกโจมตีจากทิศทางไหนสักทิศทาง คมมีดที่สร้างบาดแผลให้กับพวกมันปรากฏขึ้นมาแล้วก็หายไป นั้นทำให้พวกมอนสเตอร์เริ่มแตกตื่น ร่างของพวกมันเริ่มล้มไปอยู่ที่พื้นทีละตัวทีละตัวจนกระทั่งเหลือตัวสุดท้าย ท่านได้กำจัดมอนสเตอร์ พลทหารลาดตระเวนดาร์กเอลฟ์ท่านได้รับโบนัสบวกสามคะแนน ท่านได้กำจัดมอนสเตอร์พลทหารลาดตระเวนดาร์กเอลฟ์ท่านได้รับโบนัสบวกสามคะแนน ท่านได้กำจัดมอนสเตอร์ พลทหารลาดตระเวนดาร์กเอลฟ์ท่านได้รับโบนัสบวกสามคะแนน ดาร์กเอลฟ์ตนที่เหลืออยู่ตนสุดท้ายมันเริ่มมองซ้ายขวาของตนเองอย่างลนลาน พรรคพวกของมันนั้นต่างล้มไปนอนอยู่กับพื้นกันหมดแล้ว ดาร์กเอลฟ์นับยี่สิบตนถูกสังหารหมดเพียงพริบตาเดียว เมื่อเหลือพวกมันเป็นตัวสุดท้าย ร่างของเด็กหนุ่มที่หายไปนั้นก็ปรากฏออกมาเบื้องหน้าของมอนสเตอร์ตัวที่เหลืออยู่ ร่างของ X ที่ปรากฏตัวออกมา ใบหน้าที่เย็นชาดวงตาที่มืดสนิทที่เมื่อมองลึกเข้าไปราวกับจะกลืนกินทุกอย่างและทั่วทั้งร่างกายได้ปล่อยออร่าสีดำอันมหาศาลออกมา มอนสเตอร์เบื้องหน้าของเขากำลังสั่นกลัว ดาร์กเอลฟ์ตนนี้กำลังสัมผัสได้กับอะไรบางอย่างที่น่ากลัวจากมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้า ใบหน้าที่เริ่มเปลี่ยนสีเม็ดเหงื่อที่เริ่มไหลออกมาจากผิวหนังสีน้ำตาลเข้ม ในความหวาดกลัวนั้นมันได้ยกคันธนูของมันขึ้นมา คันธนูเล็งมาที่มนุษย์ที่อยู่ตรงหน้าของมัน แต่ว่าแขนของดาร์กเอลฟ์ตนนั้นกำลังสั่นระรัวเพราะความกลัวในพลังบางอย่างภายในตัวของมนุษย์ผู้นี้ที่มันสัมผัสได้ เอ็กซ์ ก้าวเท้าขวาของตนเองขึ้นมาหนึ่งก้าว ดาร์กเอลฟ์ที่กำลังสั่นกลัวเมื่อเห็นเช่นนั้นมันได้ปล่อยลูกศรในมือพุ่งตรงใส่ร่างของมนุษย์ที่อยู่เบื้องหน้าของมัน เพียงพริบตาร่างของ เอ็กซ์ ก็ได้หายไปจากตรงนั้น เขาเคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วพุ่งเข้าประชิดตัวของดาร์กเอลฟ์ตนนั้น มีดสั้นภายในมือของเขาแทงทะลุเข้าไปภายในลำคอของดาร์กเอลฟ์อย่างเยือกเย็นก่อนที่เขาจะดึงมาออกมาพร้อมกับร่างของดาร์กเอลฟ์ที่ค่อยๆล้มลงไปที่พื้น ตูบ ท่านได้กำจัดมอนสเตอร์พลทหารลาดตระเวนดาร์กเอลฟ์ท่านได้รับโบนัสบวกสามคะแนน เพียงพริบตาพวกดาร์กเอลฟ์ที่เป็นมอนสเตอร์ระดับ บี นั้นถูกกำจัดอย่างง่ายดาย ดวงตาที่เย็นชาคู่นั้นได้มองไปที่ประตูปราสาทอันใหญ่ที่กำลังเปิดอ้าอยู่ ตึก ตึกตึก เสียงย่ำฝีเท้าของสิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่างนั้นดังขึ้นมาดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งพื้นปฐพี สิ่งมีชีวิตร่างใหญ่ยักษ์นั้นเดินออกมาจากทางประตูบานใหญ่ได้หน้าของปราสาทหิน ความสูงของมันทำให้ตัวของมันต้องก้มศีรษะออกมาจากประตู ดวงตาที่เย็นชามองไปที่ร่างของสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏตัวออกมาจากเงามืด ร่างกายที่สูงกว่าตัวของเขาหลายเท่า ผิวหนังสีน้ำตาลเข้มที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามเห็นได้อย่างเด่นชัดเส้นเลือดที่ปูดขึ้นมาตามผิวหนัง ฝ่ามือทั้งสองข้างของมันนั้นใหญ่ขนาดที่สามารถกำมนุษย์ได้ทั้งคน ใบหน้าไม่ต่างจากมนุษย์ปกติเพียงแต่ว่ามันมีหูที่ยาวเหมือนกับสัญลักษณ์ของเผ่าเอลฟ์ ดวงตาทั้งสองข้างของมันแดงกำราวกับเลือด ชื่อมอนสเตอร์ดาร์กเอลฟ์กลายพันธุ์ประเภทเอลฟ์ rank A เด็กหนุ่มมองร่างของสัตว์ประหลาดเบื้องหน้าของมันอย่างเย็นชา เขาไม่ได้แสดงท่าทางที่เกรงกลัวมันออกมาเลยสักนิด มือซ้ายของ เอ็กซ์ ที่ไม่ได้จับหรือถืออาวุธใดๆเอาไว้ ตัวของเขาได้ยกฝ่ามือนั้นขึ้นมาแล้วสัมผัสเข้าไปที่ลูกบอลสีดำที่กำลังลอยอยู่ข้างกาย ข้าจะสอนวิธีใช้มันที่ถูกต้องให้กับแกเอง เอ็กซ์ เอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมราวกับว่าตัวของเขานั้นพูดกับใครสักคนอยู่ เมื่อสิ้นสุดเสียงฝ่ามือของเด็กหนุ่มที่กำลังสัมผัสกับลูกบอลสีดำได้ปล่อยคลื่นพลังเวทในร่างกายของตนเองออกไปใส่ลูกบอลสีดำที่เขานั้นกำลังสัมผัสลูกบอลสีดำเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง ลูกบอลสีดำได้ขยายใหญ่ขึ้นกลายเป็นแท่งสีดำที่มีขนาดใหญ่เท่ากับเสาหนึ่งต้น และแล้วปลายด้านหนึ่งของมันได้แหลมคมขึ้นราวกับหัวของลูกศรอันคมกริบฝ่ามือของเด็กหนุ่มได้โบกไปด้านหน้าราวกับกำลังสั่งอะไรสักอย่าง ทันใดนั้นเองลูกบอลแห่งหายนะก็ได้พุ่งตรงไปใส่ร่างของมอนสเตอร์ร่างยักษ์เบื้องหน้า ปลายอันคมกริบได้แทงทะลุร่างของมอนสเตอร์เบื้องหน้าของเขาจนปลายคมกริบได้แทงเข้าที่หน้าอกแล้วทะลุไปด้านหลัง อาร์ค มอนสเตอร์ตัวนั้นร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดแม้จะโดนลูกบอลแห่งหายนะโจมตีไปเช่นนั้นมันก็ยังไม่ตายร่างของมันยังคงขยับได้ เจ้าโง่ตายไปก็ไม่เจ็บปวดแล้วแท้ๆเขาเอ่ยขึ้นมาอย่างเย็นชาเด็กหนุ่มได้ยกมือซ้ายของตนเองขึ้นมาแล้วทำท่าทางกำมือซ้ายแน่นหลังจากที่เอ็กซ์กระทำเช่นนั้นเพียงไม่กี่วินาทีแท่งสีดำก็ได้กลายสภาพอีกครั้ง มันได้รวมตัวกันเป็นลูกบอลแห่งหายนะอีกครั้งวิว เสียงบางอย่างนั้นดังขึ้นมาพร้อมทั้งลูกบอลแห่งหายนะได้ส่องแสงและมันก็ได้ระเบิดออกตูม เมื่อลูกบอลระเบิดออกมันทำให้เกิดการระเบิดที่มีอานุภาพมากพอสมควรระเบิดจากลูกบอลแห่งหายนะทำให้ร่างของมอนสเตอร์ตัวนั้นระเบิดออกเป็นชิ้นๆท่านไม่สามารถใช้ลูกบอลแห่งหายนะได้อีกเป็นเวลาสิบห้านาที เลือดของมอนสเตอร์ตัวนั้นกระจายออกทำให้เกิดฝนเลือดลงมาทั่วบริเวณท่านได้กำจัดมอนสเตอร์ดาร์กเอลฟ์กลายพันธุ์ท่านได้รับโบนัสบวกสิบคะแนน ใบหน้าและดวงตาที่เย็นชามองเข้าไปที่ความมืดด้านในประตูเบื้องหน้าอีกครั้ง ตึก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 เสียงย่ำฝีเท้ามากมายนั้นดังขึ้นมาจากภายในประตูบานใหญ่เบื้องหน้าจบบท บทที่ ยี่สิบเจ็ด ราชาของดาร์กเอลฟ์เสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นมามากมายจากความมืดที่อยู่ภายในประตูเบื้องหน้าของเขา ตึกตักตึกตักตึกตัก ดวงตาของเด็กหนุ่มนั้นพยายามมองสิ่งที่กำลังจะปรากฏตัวออกมาจากเงามืด แต่ตัวของเขาก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่จะออกมาคืออะไร กองทัพของเหล่าดาร์กเอลฟ์มากมายเดินเรียงแถวออกมาเป็นเส้นตรง พวกมันเดินเรียงมาอย่างเป็นระเบียบจนน่าตกใจ ท่าทางของพวกมันในตอนนี้เหมือนกับทหารกำลังปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเคร่งครัด ในขณะนั้นเองแถวของพวกดาร์กเอลฟ์ได้แหวกออกตรงกลางเป็นทางยาว ดวงตาของ เอ็กซ์ มองตรงเข้าไปร่างอาชาสีดำนั้นได้ปรากฏออกมาจากเงามืด บนหลังของอาชาตัวนั้นผู้ที่อยู่บนหลังของมันคือร่างของดาร์กเอลฟ์ที่มีรูปลักษณ์ที่แตกต่างจากดาร์กเอลฟ์ตนอื่น เครื่องแต่งกายที่แตกต่างมันดูเป็นเครื่องแต่งกายที่ดูมีสง่าราศีและมีความพิเศษชุดสีดำสนิทที่สามารถทำให้เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวบนหนังผ้าถูกถักทอด้วยลวดลายสีขาวอันวิจิตร ผิวกายที่ไม่แตกต่างจากดาร์กเอลฟ์ตนอื่น ข้างเอวทั้งสองข้างของมันมีดาบเล่มยาวสองเล่มแหนบเอาไว้ ท่าทางที่ยิ่งใหญ่องอาจและดูหยิ่งยโสแสดงออกมาอย่างชัดเจน ร่างของบอสกำลังแผ่คลื่นพลังเวทอันแข็งแกร่งออกมา แน่นอนว่าเด็กหนุ่มไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้อนกับท่าทางของมอนสเตอร์ตัวนั้นเลยสักนิด ชื่อมอนสเตอร์ราชาของเหล่าดาร์กเอลฟ์ลูซิกประเภทบอส rank S มันคือบอสของ dungeon นี้ เด็กหนุ่มได้เผชิญหน้ากับมันระดับของบอสตัวนี้เป็นมอนสเตอร์ระดับที่สามารถสังหารฮันเตอร์ระดับสูงได้อย่างสบายสบายเลย ร่างของมอนสเตอร์ที่กำลังปล่อยคลื่นพลังเวทอันมหาศาลออกมา คลื่นพลังเวทแผ่ออกมาเป็นคลื่นพลังเวทที่แข็งแกร่งแต่ภายในสายตาของเด็กหนุ่มไม่หวั่นไหวเลยสักนิดเจ้ามนุษย์ บังอาจมากนะที่กล้ามาท้าทายราชาอย่างข้า เสียงประหลาดประหลาดดังขึ้นมาพร้อมกับริมปากของมอนสเตอร์เบื้องหน้าที่เริ่มขยับไปมาตามคำพูดการที่มอนสเตอร์พูดได้เช่นนี้มันถือเป็นสิ่งที่น่าประหลาด แต่ว่าทำไม X ไม่แสดงท่าทางที่ตกใจเลยสักนิดแต่เขากลับแสดงท่าทางที่ตรงกันข้ามด้วยซ้ำท่าทางที่เย็นชาเกินไปสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นมาตรงหน้า X ยกมือซ้ายของตนเองขึ้นมาเขานั้นใช้นิ้วชี้ของเขายกขึ้นมาแล้วกระดิกนิ้วมือของเขาราวกับกำลังท้าทายบอสเมื่อถูกท้าทายเช่นนั้นบอสนั้นก็แสดงใบหน้าที่โกรธเกรี้ยวออกมา ใบหน้าของมันแดงกับบอสนั้นกำลังเลือดขึ้นหน้ากับการกระทำของมนุษย์ที่อยู่เบื้องหน้าเหล่าดาร์กเอลฟ์มากมายที่รายล้อมราชาของมันอยู่พวกมันได้ยกคันธนูภายในมือขึ้นเล็งไปที่ร่างของเขาหยุด เสียงของราชาเหล่าดาร์กเอลฟ์นั้นดังขึ้นมาพลางกับยกมือห้ามเหล่าลูกน้องของมันที่อยู่ด้านหลังของมันเมื่อได้รับคำสั่งจากราชาของพวกมันทำให้เหล่าดาร์กเอลฟ์นั้นต่างลดคันธนูลง เจ้าคงอยากจะท้าทายข้ามากสินะเจ้ามนุษย์ราชาดาร์กเอลฟ์เอ่ยขึ้นมาพร้อมกับตัวของมันที่ค่อยๆโรยกายลงมาจากหลังอาชาสีดำราชาของเหล่าดาร์กเอลฟ์หลังจากที่มันลงมาจากหลังอาชาสีดำมันได้ก้าวเดินนำหน้าร่างของเหล่าทหารของมันขึ้นมาราวกับกำลังจะเข้ามาเผชิญหน้ากับ X ราชาของเหล่าดาร์กเอลฟ์ได้ใช้มือทั้งสองข้างของจับไปที่ดาบทั้งสองข้างที่แหนบอยู่ที่เอวก่อนได้ดึงดาบสองเล่มออกมาพร้อมกัน คมดาบที่ยาวเหยียดสีดำสนิทมันถูกทำมาจากโลหะที่หาได้ยากบวกเข้ากับหินพลังเวทที่ระดับสูงทำให้เกิดดาบเวทมนต์ระดับสูงถึงสองเล่มที่มันถืออยู่ ยากบอสตะโกนร้องออกมาอย่างสุดเสียง บอสเพิ่มพลังจากความโกรธความรวดเร็วบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คมดาบสีดำนั้นได้เปลี่ยนสีส่องแสงสีแดงบอสกัดฟันแน่นก่อนที่มันจะพุ่งเข้าใส่ร่างของ X อย่างรวดเร็ว เพียงพริบตาเท่านั้นบอสก็สามารถเข้าประชิดร่างของ X ได้แล้วดาบทั้งสองเล่มในมือของมันตวัดเข้าร่างของมนุษย์เบื้องหน้าของมันจากทั้งสองด้านฮือ เด็กหนุ่มส่งเสียงออกก่อนที่ตัวของเขาจะกระโดดถอยไปด้านหลังประมาณสามก้าวเพื่อหลบการโจมตีของมอนสเตอร์ตรงหน้าเขานั้นสามารถหลบการโจมตีนั้นได้ ร่างกายของเด็กหนุ่มที่กระโดดถอยไปด้านหลังนั้นมีบางอย่างที่ถูกปล่อยออกมาจากร่างกายท่านได้เปิดใช้งานก้าวสายฟ้าเรียบร้อยร่างของ X นั้นมีสายฟ้าสีฟ้านั้นปล่อยออกมาจากร่างกาย ตัวของเขาได้เปิดใช้งาน skill ก้าวสายฟ้าที่เป็น skill เพิ่มความรวดเร็วให้กับร่างกายเด็กหนุ่มสามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วเขาได้เคลื่อนไหวผ่านร่างของบอส ก่อนที่จะวิ่งผ่านร่างของฝูงมอนสเตอร์ที่เรียงรายอยู่แล้วมุ่งตรงไปทางปราสาทด้านหลังของพวกมอนสเตอร์อย่างรวดเร็ว การเคลื่อนไหวของเด็กหนุ่มรวดเร็วขนาดที่สามารถวิ่งผ่านพวกดาร์กเอลฟ์ได้อย่างง่ายดายโดยที่พวกมันไม่สามารถจับการเคลื่อนไหวของเขาได้เลยสักนิดเขามุ่งตรงไปที่ประตูปราสาทของพวกมันเมื่อเข้าใกล้ประตูปราสาท เด็กหนุ่มได้ย่อกายแล้วออกแรงกระโดดขึ้นสูงมือของเด็กหนุ่มคว้าจับหอกสีดำที่เขาเคยใช้มันปาลงมาแล้วมันกำลังปักอยู่กับผนังของปราสาท X ได้ออกแรงดึงมันออกมาแล้วหมุนตัวกลางอากาศ เท้าทั้งสองข้างของเด็กหนุ่มไปสัมผัสกับพื้นผนังของกำแพงหินเขาย่อกายลงพร้อมกับออกแรงพุ่งลงไปร่างของเด็กหนุ่มที่อยู่ด้านบนได้พุ่งตรงลงมาหาร่างของบอสที่อยู่ด้านล่าง มือข้างซ้ายถือหอกสีดำอันยาวเหยียดในมือข้างขวาถือมีดสั้นเล่มสีทองเมื่อพุ่งลงมาเข้าใกล้บอสแล้วตัวของเขาได้ใช้หอกสีดำในมือซ้ายของตนเองแทงลงไปใส่ราชาของเหล่าดาร์กเอลฟ์อย่างเต็มแรง ราชาของเหล่าดาร์กเอลฟ์ได้ยกดาบสีดำที่มือทั้งสองข้างของมันขึ้นมาเพื่อรับการโจมตีคมอาวุธทั้งสองได้ปะทะเข้าหากันทำให้เกิดคลื่นพลังเวทมหาศาลถูกปล่อยออกมาตึง เจ้ามนุษย์ราชาของเหล่าดาร์กเอลฟ์ได้เอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้างตอนนี้ภายในใจมันนั้นกำลังเต็มไปด้วยความโกรธจบบท บทที่ ยี่สิบแปด พลังอันน่าสะพรึงกลัวราชาของเหล่าดาร์กเอลฟ์ได้ตั้งท่ารับการโจมตี ดาบสีดำในมือของมันได้ยกขึ้นมาเหนือศีรษะเพื่อหยุดการโจมตีของมนุษย์ผู้นี้เอาไว้ ตึง บอสสามารถหยุดการโจมตีด้วยหอกสีดำของ X เอาไว้ได้ อย่าได้ใจให้มันมากนักนะเจ้ามนุษย์ ราชาของเหล่าดาร์กเอลฟ์เอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงดังขึ้นพลางกับออกแรงดันร่างของอีกฝ่ายออกไป ร่างของเด็กหนุ่มได้ถูกดันออกจากจุดตรงนั้น เขานั้นได้ถอยหลังไปจากจุดนั้นไปประมาณหนึ่งก่อนจะตั้งหลักได้อีกครั้ง ดวงตาที่แสนจะเย็นชานั้นได้มองตรงกลับมาที่ราชาของเหล่าดาร์กเอลฟ์ที่ออกแรงดันร่างของเขาถอยออกมา เด็กหนุ่มได้ควงหอกที่มือข้างซ้ายและมีดสั้นที่มือข้างขวาพร้อมกัน ราชาของเหล่าดาร์กเอลฟ์ได้ย่อกายลงก่อนที่มันจะออกแรงพุ่งตรงไปด้านหน้าใส่เด็กหนุ่มที่กำลังควงอาวุธทั้งสองข้างอยู่ เมื่อมันนั้นเข้าประชิดร่างของเขา ดาบสีดำทั้งสองเล่มที่ถูกบับพลังเพิ่มขึ้นจนส่องแสงสีแดงได้เริ่มเหวี่ยงโจมตีเข้ามาทันที เด็กหนุ่มนั้นได้ตอบโต้เขานั้นใช้อาวุธในมือทั้งสองข้างของตนเองรับดาบทั้งสองของอาชาของเหล่าดาร์กเอลฟ์แคร้ง แคร้ง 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 แคร้งเสียงการปะทะกันของอาวุธดังขึ้นมามากมาย พร้อมกับสะเก็ดไฟที่ปรากฏขึ้นให้ดวงตานั้นเห็นอย่างต่อเนื่อง ทั้งสองปะทะอย่างรวดเร็วทั้งการเคลื่อนไหวและการฟาดฟัน ทุกอย่างมันดูรวดเร็วไปหมดขณะที่เหล่าทหารของดาร์กเอลฟ์นั้นต่างยืนมองการต่อสู้อย่างประหลาดใจ หลังจากการปะทะของคมอาวุธไปมากกว่า ห้าสิบ ครั้ง ราชาของเหล่าดาร์กเอลฟ์ยังไม่สามารถสร้างบาดแผลให้กับ X ได้เลยสักบาดแผลนั้นทำให้ตัวของมันรู้สึกแปลกๆกับมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้า ดวงตาที่เย็นชาและใบหน้าที่ไม่แสดงออกมาซึ่งความเหนื่อยเลยสักนิดยิ่งทำให้ความประหลาดใจกับมนุษย์ตรงหน้าที่มีอยู่แล้วนั้นเพิ่มขึ้นไปอีกทำไมกัน ทำไมกัน ทั้งที่เป็นเพียงแค่มนุษย์ชั้นต่ำทำไมแกถึงมีพลังมากขนาดนั้นได้ มอนสเตอร์ตนนั้นกล่าวออกมาอย่างเกรี้ยวโกรธ มันกำลังรู้สึกอิจฉาพลังของ X ที่กำลังครอบครองอยู่ ในขณะนั้นเองข้อความจากระบบก็แสดงขึ้นมาตรงหน้าของเขา ลูกบอลแห่งหายนะพร้อมใช้งานอีกครั้งแล้ว ถึงเวลาเลิกเล่นสักที เสียงอันเย็นชานั้นกล่าวออกมาจากปากของเด็กหนุ่มขณะที่กำลังรับการโจมตีของมอนสเตอร์ เขานั้นได้กระโดดถอยหลังออกมาจากตรงนั้น ร่างของเด็กหนุ่มได้ถอยห่างออกจากร่างของบอสประมาณหนึ่ง บอสนั้นประหลาดใจที่เห็นตัวของ X นั้นถอยห่างออกไป X นั้นได้แสดงการกระทำอันสักอย่างที่น่าตกใจออกมา ตัวของเขานั้นได้เก็บอาวุธที่มือทั้งสองข้างของตนเองเข้าไปภายในช่องเก็บของระบบ หลังจากที่ถอดอาวุธของตนเองออกไป เด็กหนุ่มนั้นกำลังทำอะไรสักอย่าง เขานั้นได้เปิดใช้งาน skill อีกครั้ง ท่านได้เปิดใช้งาน skill ลูกบอลแห่งหายนะเรียบร้อย คลื่นพลังเวทสีดำนั้นได้แผ่ออกมาจากร่างของเขาก่อนที่มันจะรวมตัวกันกลายเป็นลูกบอลสีดำที่ลอยอยู่ข้างกาย มือข้างขวาของเด็กหนุ่มยื่นไปสัมผัสกับลูกบอลสีดำที่กำลังลอยอยู่ พลังเวทสีดำนั้นได้ปล่อยผ่านจากฝ่ามือส่งผ่านไปที่ลูกบอลแห่งหายนะอีกครั้ง ดาบแห่งหายนะ เสียงที่ดังราวกับเสียงกระชิบได้ออกมาจากปากของเด็กหนุ่ม ลูกบอลแห่งหายนะได้เปลี่ยนร่างอีกครั้ง มันได้กลายเป็นดาบยาวสีดำ มือของเด็กหนุ่มได้คว้าจับด้ามของดาบสีดำยาวนั้นอย่างเต็มมือก่อนที่เขาจะใช้มันชี้ตรงไปใส่หน้าของบอส บอสนั้นได้ย่อกายลงพลางกับตั้งท่าจะพุ่งเข้าใส่ร่างของเขาที่ยืนอยู่ตรงหน้าของมัน สองขารวบรวมแรงก่อนที่บอสนั้นจะออกได้พุ่งกระโจนเข้ามาหาร่างของเขาที่ยืนอยู่ ดาบสีดำของบอสนั้นได้เริ่มโจมตีใส่ร่างของ X อีกครั้ง เด็กหนุ่มนั้นได้เคลื่อนกายหลบการโจมตีของบอส เขาได้เอนกายหลบเหล่านั้นอย่างรวดเร็วในเสี้ยววินาทีต่อมาเขาได้ใช้ดาบในมือของตนเองสวนกลับการโจมตี ดาบเล่มสีดำนั้นได้ฟันเข้าไปที่แขนขวาของบอส ปกติแล้วถ้าไม่ใช่อาวุธระดับสูงนั้นจะสร้างความเสียหายให้กับมอนสเตอร์ระดับ S ไม่ได้ยิ่งเป็นบอสแล้วด้วยยิ่งแล้วใหญ่ แต่เมื่อดาบสีดำนั้นฟันเข้าไปที่แขนของบอส ดาบสีดำของเขาสามารถฟันเข้าผิวหนังของบอสได้จนทำให้เกิดบาดแผลขึ้นมาได้ เลือดของบอสนั้นไหลออกมาจากบาดแผลที่เกิดขึ้นมาบริเวณแขนขวา ตัวของบอสนั้นยิ่งตกใจเมื่อคมดาบของอีกฝ่ายนั้นสามารถสร้างความเสียหายให้กับมันได้ เจ้าคงคิดว่าเจ้าอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารสินะ เสียงอันเคร่งขรึมของเด็กหนุ่มนั้นเอ่ยขึ้นมา ท่าทางและน้ำเสียงการพูดราวกับไม่ใช่ตัวของ X ดวงตาสีดำสนิทนั้นมองต่ำลงที่ร่างของบอสอย่างเย็นชา เมื่อมันได้มองดวงตาคู่นั้นที่แสนจะเย็นชาแล้ว มันรู้สึกว่าดวงตาของอีกฝ่ายจ้องมองลงมาที่มันจากจุดที่สูงกว่าอย่างชัดเจน พวกดาร์กเอลฟ์นั้นเป็นมอนสเตอร์ที่มีสติปัญญามากกว่ามอนสเตอร์ตนอื่น เพราะเช่นนั้นมันจึงสามารถรับรู้ด้วยสายตาของมันได้อย่างชัดเจน ดวงตาของบอสกำลังมองลึกเข้าไปภายในดวงตาของเด็กหนุ่มยืนทำให้บอสนั้นเห็นอย่างสักอย่าง ทันใดนั้นเองราวกับสติของมันนั้นถูกดึงดูดเข้าไปที่ไหนสักแห่ง เมื่อกระพริบตาอีกครั้งร่างของบอสก็ได้ปรากฏอยู่ท่ามกลางความมืดตัวของมันกำลังลนลานจากการที่ร่างของตนเองนั้นมาอยู่สถานที่แห่งนี้ทันใดนั้นเองท่ามกลางความมืดอันมืดมิดนั้น ดวงตาขนาดใหญ่นั้นได้เบิกกว้างขึ้นมาท่ามกลางความมืดนัตตาสีฟ้าเข้มที่ราวกับดวงตาของสัตว์ร้ายกำลังจ้องมองมาที่ร่างของมัน เมื่อถูกดวงตาคู่นั้นจ้องมาอย่างตรงๆร่างของบอสนั้นได้แข็งทื่อไปราวกับก้อนหิน หลังจากนั้นมันก็เริ่มมีอาการสั่นกลัวแสดงออกมาให้เห็น ใบหน้าของมันเริ่มมีเม็ดเหงื่อไหลซึมออกมาจนใบหน้าท่วมไปด้วยเหงื่อ บอสกำลังหวาดกลัวต่อสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของมัน นี่มันอะไรกัน บอสนั้นเอ่ยออกมาด้วยความหวาดกลัวเมื่อเห็นดวงตาคู่นั้น จบบท